ผมร้อยร้อยปาราเมศรบชั้นปีที่3ตอนสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา2ในที่7ครับ สวัสดีกำลังพลทุกนายสำหรับวันนี้เป็นวันอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เราได้มาปฏิบัติหน้าที่ร่วมกัน ไอ้ต่อไปเนี่ยผู้หมวดเนี่ยจะอ่านคำสั่งยุทธการภารกิจของหมวดปืนเล็กที่1ของเรา สถานการณ์ของเราเนี่ยกำลังฝ่ายข้าศึกนะครับข้าศึกเนี่ยเป็นกำลังส่วนหนึ่งของพันยวที่123มีกำลังประมาณ1กองร้อยกำลังเคลื่อนที่ลุกมาทางทิศเหนือมุ่งสู่บ้านบึงไม้บ้านโคกกระชายและบ้านชะอมเพื่อเคลื่อนกำลังเข้าสู่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก โดยข้าศึกที่เรากำลังรับมือเนี่ยสามารถเพิ่มเติมกำลังได้1หมวดภายใน4ชั่วโมงแต่บ้านห้วยสงครามพิกัด QR 2588สิ่งบอกเหตุแสดงว่ากองกำลังส่วนนี้จะทำการยึดอำเภอปากพลีต่อไป กำลังของฝ่ายเรานะครับร้อยอาวุธเบาที่1เป็นความพยายามหลักทางทิศตะวันตกทางด้านขวาเนี่ยตั้งรับใน 26 11:00 สิงหาคม 65 บริเวณบ้านเขาปาบบ้านเขาปอพิกัด QR 300930 ถึง QR 315930 เพื่อป้องกันต้านทานข้าศึกครับ แล้วก็รับมอบภารกิจ รับมอบฉากยิงจากก.81จำนวน1ฉาก หมวดปืนเล็กที่2เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางทิศตะวันออกทางด้านหรือทางด้านซ้ายตั้งรับใน 26 11:00 สิงหาคม 65 ตั้งแต่บริเวณพิกัด 300937 ถึง QR 307937 เพื่อป้องกันต้านทานและข้าศึกและทำลายข้าศึกในเขตนะครับ หมวดปืนเล็กที่3เป็นหมวดหนุนตั้งรับใน 26 11:00 สิงหาคม 65 บริเวณบ้านเขาปอตั้งแต่พิกัด 308907 ถึง QR 316937 เตรียมการสนับสนุนการยิงเมื่อสั่งนะครับ หมู่ช่างโจมตีที่1ตั้งอยู่ในการควบคุมของกองร้อย หมวดค10ด้วยส่วนรวมนะครับเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่หมวดหนุน ภารกิจของเราเนี่ยครับ หมวดปืนเล็กที่1ของเราเนี่ยเป็นความพยายามหลักนะครับตั้งรับทางทิศตะวันตกหรือทางด้านขวาเนี่ยใน 26 11:00 สิงหาคม 65 ตั้งแต่พิกัด QR 303933 ถึง QR 313933 เพื่อป้องกันต้านทานข้าศึกนะครับ ต่อไปผมจะอ่านการปฏิบัติของหน่วยแล้วเนี่ย แนวความคิดในการปฏิบัตินะครับเจตนารมณ์ของผู้บังคับกองร้อยเนี่ยก็คือต้องการให้เราเนี่ยยึดรักษาพื้นที่เพื่อป้องกันและยับยั้งข้าศึกนะครับโดยใช้ภูมิประเทศเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด เจตนารมณ์ของผมเนี่ยก็คือตามผบ.ร้อยครับป้องกันต้านทานทำลายข้าศึก ต่อไปจดกลยุทธ์ด้วยนะครับกลยุทธ์ในการดำเนินงานของเราเนี่ย หมู่ปืนเล็กที่1ทำการตั้งรับโดยการวางกำลัง3หมู่เรียงกันนะครับให้หมู่ปืนเล็กที่1เป็นหมู่หลักอยู่ย่านกลางหมู่ปืนเล็กที่2อยู่ทางด้านขวาหมู่ปืนเล็กที่3อยู่ทางด้านซ้ายหมู่ปืนกล สนับสนุนหมู่ปืนเล็กโดยเข้าที่ตั้งยิงทางปีกในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่2นะครับ ต่อไปการยิงลำดับความเร่งด่วนของอาวุธยิงสนับสนุนเนี่ยทำการยิงให้กับหมู่ปืนเล็กที่1 2 และก็3ตามลำดับ พอไปเอ็ดนะครับจะช่วยส่วนรวมมอบฉากการยิงให้หมู่ปืนเล็กที่1หมู่หลักจำนวน1ฉากครับ ภารกิจของหน่วยรองเนี่ยต่อไปผู้บังคับหมู่ปืนเล็กแต่ละหมู่พยายามจดด้วย ต่อไปเนี่ยผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่1จดเลยครับหมู่ปืนเล็กที่1นะครับเป็นความพยายามหลักอยู่ย่านกลางตั้งรับใน 26 11 00 สิงหาคม 65 ตั้งแต่บริเวณพิกัด QR 303833 ถึง QR 313833 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต ต่อไปผู้บังคับหมู่เล็กที่2จดนะครับหมู่เล็กที่2เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางขวาตั้งรับใน 26 11 00 สิงหาคม 65 ตั้งแต่บริเวณพิกัด QR 303933 ถึง QR 313933 เพื่อป้องกันต้านทานข้าศึก หมู่เล็กที่3เป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางด้านซ้ายตั้งรับใน 26 11 00 สิงหาคม 65 บริเวณพิกัด QR 303733 ถึง QR 313733 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกนะครับ ไปผู้บังคับหมู่ปืนกลจดด้วยหมู่ปืนกลเป็นความพยายามสนับสนุนตั้งรับใน 26 11 00 สิงหาคม 65 ให้ตั้งยิงทางปีกขวาในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่2อตทนะครับอาวุธยิงต่อสู้รถถังอยู่ในความควบคุมของผมนะครับ คำแนะนำในการประสานทุกหมู่ครับพร้อมต้านทานข้าศึกใน 26 11 00 สิงหาคม 65 ให้ทุกคนนะครับรายงานทันทีเมื่อพบข้าศึกในพื้นที่ ความเร่งด่วนในการดัดแปลงที่มั่นนะครับหมู่ปืนเล็กที่1หมู่ปืนเล็กขออภัยครับหมู่ปืนเล็กจากส่วนระวังป้องกันเฉพาะบริเวณข้างหน้าหมู่ละ1นาย หากทางพื้นยิงตรวจการเพื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นทางอาวุธยุทโธปกรณ์และบุคคล จัดดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคงนะครับทุกหน่วยระมัดระวังการใช้เสียงและแสงด้วยนี่เน้นย้ำการช่วยรบนะครับทั่วไปขบวนสัมภาระรบของกองพันตั้งอยู่บ้านหนองสองห้องพิกัด QR 315950ขบวนสัมภาระรบของกองร้อยตั้งอยู่บริเวณพิกัด QR 314937ขบวนสัมภาระพักของกองร้อยอยู่ในความควบคุมของกองพันบริเวณพิกัด QR 315950ยุทโธปกรณ์และบริการนะครับสป.1ให้ทหารทุกนายเนี่ยรับประทานอาหารตามวงรอบเสบียงครับและสะสมเสบียงพอตามพิกัดไว้ที่กองร้อย1วันสป.5หรืออัตรากระสุนที่ใช้ของเรานะครับส่วนปืนเล็กและปืนกลเนี่ยเบิกตามอัตรากระสุนมูลฐานพอไปเอ็ดเนี่ย70นัดต่อกระบอกต่อวัน พอ60เนี่ย60นัดต่อกระบอกต่อวันครับ
ไม่ต้อง
การส่งกลับสายแพทย์และการรักษาพยาบาลครับ เราเนี่ยจะส่ง การโดยการใช้ทางพื้นดินเป็นหลักครับที่พยาบาลกองพันตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระรบของกองพัน
ผู้หมวด ร้อยผู้พลเจริญ ชั้นปี 3กองยุทธศาสตร์และยุทธวิธี 2 ปีที่ 5 ครับ
ที่พยาบาลของกองร้อยตั้งอยู่ที่ขบวนสัมภาระรบของกองร้อย
สวัสดีกำลังพลทุกนาย
ที่ปฐมพยาบาลของหมวด
วันนี้ผู้หมวดจะมา
อยู่ที่พิกัด QR 316837
ออกคำสั่งยุทธการในการตั้งรับ โดยผู้หมวดจะไปรับคำสั่งยุทธการมาจาก
ต่อไปการกำลังพลนะครับทุกหน่วยเนี่ยสรุปยอดกำลังพลประจำวันส่งถึงทกร้อยครับก่อน
ผบ.ร้อยแล้ววันนี้จะเป็นของผู้หมวดเราหมวด ก็นับว่าเป็น
07:00 ของทุกวัน
โอกาสที่มีเกียรติของผู้หมวดที่ได้ร่วมงานกับเราอีกครั้งหนึ่ง เริ่มกันที่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยกำลังผู้นำข้าศึก
ต่อไปภารกิจการพลเรือนนะครับที่เน้นย้ำเลยเนี่ยจดไว้ทุกคนนะครับ
กำลังส่วนหนึ่งของกองพัน
ห้ามทำลายหรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎรโดยเด็ดขาดครับ
ที่ 123 กำลังประมาณ
ต่อไป สุดท้ายและการบังคับบัญชาและการสื่อสารนะครับการบังคับบัญชาเนี่ยทกร้อยตั้งอยู่ที่พิกัด
200 เคลื่อนที่ลุกมาทางเหนือ หมู่บ้านทุ่งไม้
QR 316937 ที่ทำการหมวดเนี่ยอยู่บริเวณพิกัด QR 416837 กรณีที่ตัวผมเนี่ยไม่สามารถควบคุมการปฏิบัติได้เนี่ยให้รองผู้บังคับหมวด
บ้านโคกกระชายและบ้านกระบอก เพื่อเคลื่อนกำลังเข้าสู่อำเภอตากพลีจังหวัดนครนายกของเรา ข้าศึกเนี่ยสามารถเพิ่มเติมกำลังได้หนึ่งหมวดภายใน 4 ชั่วโมง จากบ้านห้วยสงครามพิกัด
และผบ.หมู่ปืนกลเนี่ยปฏิบัติหน้าที่แทนผมนะครับ
11 โม 2588
การสื่อสารใช้นปสฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ตลอดในภารกิจนี้ครับ
จากสิ่งบอกเหตุแสดงว่ากองกำลังส่วนนี้จะการเข้ายึดอำเภอตากพลีต่อไป
สัญญาณยิงฉับป้องกันขั้นสุดท้ายนะในเวลากลางวันเนี่ยและเวลากลางคืน
คำสั่งฝ่ายเรา เป้าที่หนึ่งเป็นความพยายามดัก
ใช้ผู้สีแดงสองช่อหยุดยิงตามคำสั่ง
ทางทิศตะวันตก
ต่อไปนำเรียกขานนะครับ จดไว้ให้ดี
ทางด้านขวาตั้งรับใน 26
ตัวผมผู้บังคับหมวดหมายเลขที่1จะใช้ทองคำ
เหนือควาย 65 บริเวณบ้านเขา
1 รองผู้บังคับหมวดนะครับใช้ทองคำ 11ผู้บังคับหมู่ปืนกลใช้ทองมา
ตอพิกัด11 โม 30930 พิกัด11โม
ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่1ใช้ทองมี
315930เพื่อป้องกัน
ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่2ใช้ทองมี2ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่ 3ใช้ทองมี
ต้านทานและทำลายข้าศึก หมวดที่ 1 เป็นความพยายามดักในการตั้งรับทางทิศตะวันตก
3ผู้บังคับหมู่แต่ละหมู่จดให้ดีด้วย
ด้านขวา
ต่อไปสัญญาณบอกฝ่ายสัญลักษณ์เนี่ยผ้าพันคอหน่วยขลิบสีฟ้า
ใน 26 เหนือควาย 65ตั้งแต่พิกัด 11 โม
เสียงสัญญาณถามเดินไกลตอบเสาไฟ รับสัญญาณถามข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยังตอบข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
313933 พิกัด 11 โม313933
ลำต่อไปนะครับมีกำลังพลส่วนใดสงสัยหรือไม่
เพื่อป้องกันและต้านทานและทำลายข้าศึก ของเรา
หากมีสอบถามผมได้เวลานี้
หมวดที่ 2นั้น จะเป็นความพยายาม
ถ้าไม่มีนะครับขณะนี้เวลา
ดักทางทิศตะวันออกด้านซ้ายตั้งรับใน26
25 17 30 สิงหาคม 65 นะครับ
เหนือควาย 65โดยพิกัดเนี่ยตั้งแต่
ให้คุณนายปรับ
3
เวลาให้ตรงกับผมด้วย
3 0 0 9 3 7 ถึงกับ 11 โม 3 0 7
ต่อไปให้คุณนายแยกปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองได้เลยครับ จบเท่านี้ครับ
9 3 7 เพื่อป้องกันต้านทานและ
ผมครับ